สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ BALAN WonderWorld โรงละครมหัศจรรย์ของบาลัน บทที่ สิบ แอคที่ หนึ่ง ศิลปินผู้ไร้ซึ่งแรงบันดาลใจเขียนภาพ จากจุดเริ่มให้เพื่อนๆเดินตรงขึ้นบันไดที่อยู่ตรงหน้าไปเก็บกุญแจด้านบน แล้วกระโดดไปยังฝั่งตรงข้าม เก็บชุดลิงน้อยจอมเอ็กซเรย์ โดยชุดนี้จะทำให้เราเห็นบล็อกที่ล่องหนอยู่ และยังมองเห็นเพชรและรูปปั้นบาลันทะลุกำแพงอีกด้วย จากนั้นเราจะเห็นบล็อกล่องหนอยู่ด้านหลังเรา ให้เดินตามบล็อกไปเก็บรูปปั้นบาลันที่อยู่ฝั่งตรงข้าม เสร็จแล้วก็เดินขึ้นบันไดไปจนถึงชั้นบนสุด แล้วเดินเข้ากระจกไปได้เลยครับ พอผ่านเข้ากระจกมาด่านจะกลับหัว ให้เราเดินขึ้นบันไดทางขวามือไปยังด้านบน เก็บรูปปั้นบาลัน แล้วไปเก็บชุดนักสู้สะบัดสี ชุดนี้ทำให้เราป้ายสีบนผ้าใบได้ แถมยังใช้โจมตีได้อีกด้วยครับ ให้เพื่อนๆลองชุดใหม่โดยการป้ายสีไปบนผืนผ้าใบ จากนั้นประตูก็จะถูกเปิดออก ให้เพื่อนๆผ่านไปยังห้องถัดไปได้เลยครับ ที่ห้องนี้ให้เพื่อนๆเดินขึ้นตามบันไดที่อยู่ด้านขวามือ จนไปเจอบันไดหมุนได้ รอจังหวะที่มันหมุนมาพอดี แล้วขึ้นไปยังด้านบน ปาสีใส่ผ้าใบด้านซ้ายมือ เพื่อเปิดประตูครับ ผ่านประตูมาห้องจะพลิกตัวอีกรอบ ให้เพื่อนๆเดินอ้อมไปมุมขวาด้านหลัง แล้วพยายามเดินขึ้นมาให้ถึงข้างบนสุด โดยระหว่างทางจะเจออุปสรรคเล็กน้อยครับ พอมาถึงข้างบน ถ้าใส่ชุดลิง เพื่อนๆจะเห็นบล็อกล่องหน ให้เราเหยียบบล็อกไปเก็บรูปปั้นบาลันที่อยู่กลางอากาศ แล้วขึ้นมาใหม่อีกรอบครับ ให้เพื่อนๆปาสีใส่ผืนผ้าใบทั้งสอง แล้วเข้าประตูไปได้เลยครับ ผ่านประตูมาห้องก็จะพลิกด้าน ให้เพื่อนๆวิ่งขึ้นบันไดทางขวามือไปยังด้านบน ระวังใบมีดที่จะโผล่มาจากพื้นด้วย ระหว่างทางให้แวะเก็บรูปปั้นบาลันตรงแปรงทาสี แล้วไปต่อยังด้านบนเลยครับ ตรงจุดบันไดหมุนด้านบนที่ด้านซ้ายทางข้างประตู ให้เพื่อนๆกระโดดลงไปเก็บรูปปั้นบาลันที่อยู่ด้านล่าง แล้วเดินขึ้นมาใหม่ ปาสีใส่ผ้าใบทั้งสอง แล้วไปจบด่านได้เลยครับ บทที่สิบ แอคที่สอง ศิลปินผู้ไร้ซึ่งแรงบันดาลใจเขียนภาพ พอเริ่มด่านให้เพื่อนๆวิ่งขึ้นบันไดด้านซ้ายมือ ด้านบนจะมีชุดลิงน้อยให้เก็บ จากนั้นให้เลี้ยวซ้ายเดินตรงไปสุดทาง เก็บกุญแจมาหนึ่งดอก ไม่ต้องเล่นมินิเกมนะครับ แล้วให้เดินกลับมาที่แท่นตรงกลาง กระโดดไปด้านล่าง จะเจอกับรูปปั้นบาลันซ่อนอยู่หนึ่งตัว แล้วให้เพื่อนๆกระโดดลงไปขึ้นบันไดอันเล็กด้านขวามือ ที่ด้านบนจะเจอชุดกิ้งก่าล่องหน โดยชุดนี้จะสามารถบลิงก์ไปหาเพชรเม็ดใหญ่ได้ครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกระโดดไปเก็บรูปปั้นบาลันที่อยู่ด้านข้างได้เลย ให้เราขึ้นบันไดอันเดิมมาอีกรอบ กระโดดขึ้นไปด้านขวามือ จะมีประตูกระจกอยู่หนึ่งบาน พอเข้าไปแล้วเราจะเจอปุ่มหนึ่งปุ่ม ให้เราเหยียบปุ่มแล้วเดินกลับออกมาครับ จากนั้นให้เราเดินลอดซุ้มประตูที่โผล่ขึ้นมาเดินไปจนสุดทาง พอเห็นมินิเกมให้กระโดดออกไปทางซ้าย แล้วเดินตามทางขึ้นมาเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอบล็อกเหล็กครับ พอเจอบล็อกเหล็กให้เพื่อนๆกระโดดขึ้นไปบนบล็อก แล้วกะจังหวะที่มันพลิก กระโดดเลี้ยงตัวไปจนถึงอีกฝั่ง จะมีรูปปั้นบาลันให้เก็บอีกหนึ่งตัวครับ เดินต่อไปยังด้านบน พอเจอทางแยกให้เลี้ยวซ้าย เพื่อไปเหยียบปุ่มเปิดประตู แล้วกลับมาทางขวา เข้าประตูไปได้เลยครับ ห้องจะพลิกตัวอีกครั้ง พอเดินผ่านจุด checkpoint ให้เลี้ยวซ้าย กระโดดลงไปด้านล่าง เก็บชุดนักสู้สะบัดสี แล้วพยายามเดินตามทางขึ้นไปจนถึงด้านบนครับ ระหว่างทางเราจะเจอกับอุปสรรคเล็กๆน้อยๆหลายอย่าง และเนื่องด้วยตัวด่านมีแต่บันไดทำให้บอกทางยาก ผมจะทำการตัดจุดต่างๆมาอธิบายแทนนะครับ พอเพื่อนๆสามารถขึ้นมาถึงข้างบนได้ เราจะเจอกับมินิบอสประเภทแยกร่าง วิธีกำจัดมันก็เหมือนเดิมครับ ให้เราทำ damage ใส่ตัวจริงที่ใส่หน้ากากสีขาว หลังจากที่เราจัดการมันได้แล้ว ประตูก็จะถูกเปิดออก แต่ก่อนที่จะจบด่าน จะมีรูปปั้นบาลันให้เราเก็บอีกหนึ่งตัว ส่วนวิธีเก็บก็ตามนี้เลยครับ จิตรกรผู้มากฝีมือ เธอสร้างผลงานชิ้นเอกออกมามากมาย แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป ภาพวาดของเธอกลับแย่ลงแย่ลง โดยในที่สุดภาพของเธอก็โดนลานซ์เข้าครอบงำ เอาละครับสำหรับบอสของด่านนี้ ชุดที่ต้องใช้คือชุดนักสู้สะบัดสีกับลิงน้อยจอมเอ็กซเรย์ การโจมตีแรกบอสจะทำการเทสีพิษลงบนพื้น ให้เพื่อนๆหลบสีบนพื้น แล้วปาสีใส่ถังสีที่ตกอยู่ให้กระเด็นกลับไปหาตัวบอส การโจมตีที่สอง บอสจะทำการโจมตีด้วยกรอบรูป ให้เพื่อนๆอาศัยจังหวะเดินเข้าไปโจมตีจุดอ่อนของบอส ส่วนการโจมตีแบบสุดท้าย บอสจะเสกพื้นให้หายไป ให้เพื่อนๆใช้ชุดลิงน้อยมองพื้นล่องหน แล้ววิ่งไปโจมตีจุดอ่อนบอสให้ทัน หลังจากที่เราช่วยเธอจากเงื้อมือของลานซ์ เธอก็ลบความคิดแย่ๆออกจากหัว และพร้อมที่จะกลับมาสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่อีกครั้ง เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน เท่านี้เราก็เก็บรูปปั้นบาลันครบ หนึ่งร้อยสิบ ตัวแล้ว เพียงพอกับเงื่อนไขการต่อสู้กับลานซ์ โดยเหลือแค่เพียงการเคลียร์อีกสองด่าน ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ